สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุผู้สุคนจ้า ยายต่อมชุมแพแซ่บบ้านๆมาอีกแล้วค่ะมื้อนี้มากินต้มเส้นกันค่ะพี่น้อง ต้มเส้นใส่ไก่จ้า ใส่ส้มบักนาวค่ะพี่น้อง อัน ต้มเส้น ใส่ไก่ใส่อัน เครื่องในตับ ค่ะพี่น้องมาเด้อจ้ามาเด้อมาซดต้มเส้นนำ กันค่ะพี่น้อง แซ่บๆจ้ะ ทักทายทักทายคิดฮอดคิดถึงเพื่อนๆ FC ทุกคนเด้อจ้าเด้อคนเก่าคนใหม่เนาะ มาพี่น้อง แซ่บๆนำกัน ซิมกัน เติมน้ำปลาจักหน่อย นาวสองขีด หาผ้าเหี่ยวๆอยู่ ยอดหนึ่ง สองยอด ฮ้อนฮ้อนจ้ะพี่น้อง ต้มแล้วใหม่ๆ แซ่บค่ะพี่น้อง ฮ้อน กับกะหล่ำ กะหล่ำมาแอม ถั่วงอกบ่มีกะหล่ำแอม แซ่บ แซ่บหลาย แซ่บหลายแล้วพี่น้องเอ้ย มาเด้อจ้า มาเด้อ ซดนำกัน ขอขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าเด้อ FC ใหม่ FC เก่าค่ะพี่น้อง แซ่บ ที่เข้ามารับชมรับฟังจ้า ขอขอบคุณพี่ๆ น้องๆ ลูกๆ หลานๆ ทุกผู้ทุกคนจ้า ตับก็มีจ้ะพี่น้อง ยายมีถั่วงอกเข้ากัน เฮ็ดต้มเส้นนี่ ต้องเส้นแห้งปานใดพี่น้อง ค่อยแซ่บ เส้นสดเฮามาต้ม มันอิ่มน้ำแล้วมันบ่แซ่บ เอาเส้นแห้ง เส้นแห้งมาต้มแซ่บกว่า เส้นครึ่งห่อ ตอนจุ่ม ตอนจุ่ม จุ่มห้วย ตอนหางสั้น มันก็ลำเอ็ม มันเข้ากันไปเลย กินตั้งโดน พอเห็นมดพี่น้องเอ้ย ต้มมดกินพร้อม มันน้ำตาล ก็สิบ่ได้ปรุงน้ำตาลให้พี่น้องเบิ่งนำ ไก่หมักแล้ว ไก่หมักแล้วมาต้มใส่อันซีอิ๊วหวาน ซีอิ๊วหวานแล้วก็รสดีอีหยังที่หมักอยู่นำไก่แหมพี่น้อง ไก่หมักได้คืนหนึ่งแล้วมันเลยนัว เติมแต่บักนาว น้ำปลา ก็แซ่บจ้ะ เดี๋ยวปีกไก่กินหลังกล้อง มือหนึ่งจับกล้องค่ะพี่น้อง ขอโทษขออภัยด้วยจ้าเด้อ ลายตา แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย เอาละค่ะ คลิปนี้ก็ยายต่อมก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามยายต่อมชุมแพแซ่บบ้านๆ เด้อจ้าเด้อพี่น้อง ชอบก็กด บ่ชอบก็ผ่าน คือว่านั่นน่ะเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าเด้อ ขอฝากนี่เด้อจ้าเด้อ หวัดดีจ้า ร่ำรวยร่ำรวยสุผู้สุคนจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้อง